พี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วพามาเยี่ยมบ้านหมู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ มาเยี่ยมบ้านหมู่อยู่ฝั่งฝรั่งเศสเนาะเคยมาแล้วปีที่แล้วก็เคยมาแล้ว คนสวย Tu dis bonjour สวัสดีค่ะก่อน
Bonjour, สวัสดีค่ะ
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 Tu viens d'où?
De Philippines.
ฟิลิปปินส์ <laughs> เธอมาจากไหนฟิลิปปินส์เพิ่นวะเพิ่นนะ
สวัสดีค่ะ Je t'aime.
งามงามพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ Je t'aime แปลว่าฉันรักเธอนะคะ อันนี้พี่น้องนี่เป็นบ้านหมู่เนาะค่ะมื้อนี้มากินข้าวฝั่งฝรั่งเศสเด้อเอามาเบิ่งเมนูเฮาเนาะค่ะเนาะมาพักผ่อนวันหยุดนำกันค่ะ อันนี้เป็นบ่อปลาเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยปลางามงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่อปลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะมีหอดกบนางโจโคอยู่พี่น้อง นี่ปลา ปลางามงาม นี่ก็เป็นโต๊ะอาหารที่เพิ่นจัดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีมื้อนี้อากาศดีนำพร้อมพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องมาลอยน้ำนำกันมื้อนี้ ไม่รู้เด็ด อ๋อ Pas la tête du matin, tu vois. เอ้ามื้อนี้วันหยุดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็สิมาเปิด มาทำงานค่ะ
Voilà.
มาทำงานมื้อนี้ทำงานวันหยุดค่ะ
Une copine qui fait faire le barmaid, prépare le champagne. Voilà.
บ้าล่ะเสียงพี่น้อง
Cheers. Chin chin.
ชินชิน
Voilà. Maître de la maison.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Le maître de la maison.
Ah, bah mais c'est pas cool hein, bah mais tu sais plus comment faire. โนสค่ะ อันนี้ก็มากินข้าวอยู่ต่างประเทศเนาะต่างประเทศพี่น้องมาไกลมื้อนี้ข้ามฝั่งมาฝั่งฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศของพวกฝรั่งวันหยุดนะพี่น้องจ้ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่เฮากินเนาะมาเบิ่งพี่น้องบนโต๊ะอาหารของเฮาเนาะอุ้ยย่างอู้ยอย่าบาร์บีคิว นี่ Ça c'est quoi ça?
Travers de porc.
เออ อันนี้เป็นหมูเนาะซี่โครงหมูพี่น้องจ้าน่ากินมากเลย เดี๋ยวสิมีหลายอย่างเนาะ Tu fermes après?
Ouais.
โอเค โอ้เนื้อเห็นบ่พี่น้องไปตักแซ่บบ่นี่ค่ะเมื่อกี้มากินบาร์บีคิวอยู่บ้านหมูเด้อพี่น้องเด้อไปตะกินบ่โอ้โหหอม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 เลยค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนี้มากินนำกันค่ะ โอ้พี่น้องนี่ Comment ça s'appelle déjà? Picanha?
Picanha.
Picanha เออคือจังโฮมสเต็กเด้อพี่น้องเด้อ
On va les reposer d'abord. Reposer d'abord.
Ouais.
Il y a 5 minutes.
5 minutes et après on mange.
Après, on va couper.
Après, on coupe et on mange.
Non, on va couper.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสิไปตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่พนักงานตัดก็คือคนนี้ค่ะ ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเป็นธรรมเนียมฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ เอามากินข้าวนำกันจ้า ค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็มากินสลัดเนาะแล้วก็มีสลัดลงรีบเนาะเป็นผักเนาะแล้วก็มีเส้น
Alors merci et bon appétit tout le monde.
Bon appétit ก็มีเนื้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีกระดูกหมูอีกพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวของเฮาเนาะค่ะเนาะ
La peine avec ça.
Ouais, alors.
À un moment donné, je perds le fil.
Ouais, pour toujours suivre.
Pour mettre les chenilles.
เอามากินข้าวนำกันบัดตอนนี้พี่น้องจ้าค่ะ
Allez, le fromage, ça c'est pour les machins. Tu vas les manger tous les Suisses.
พี่น้อง พี่น้องจ้า
Moi, ça fait depuis 2006.
Voilà.
อันนี้เป็นชีสเด้อพี่น้องเด้อ คนสวิสคนฝรั่งเศส คนในยุโรปเนาะก็สิกินชีสหลังจากกินอาหารแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่มีชีสอีหยังแน่โซน่าปุ๊บปุ๊บลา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 อันนี้เป็นชีสซัมเห็ดเนาะพี่น้องเห็ด truffe comment on dit truffe truffe la truffe แซ่บเด้อพี่น้องอันนี้มากมากค่ะพี่น้องหอมค่ะเห็ดแพงๆนะพี่น้องข่อยบ่จักสิเว้าภาษาไทยแบบใดค่ะพี่น้องข่อยไปอยู่ไทยโดนข่อยเลยบ่จักสิอธิบายแบบใดแต่ว่าอันนี้แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า
<laughs>
กินกับไวน์แดงพี่น้องจ้าย่างแซ่บย่างหัวควันข่อยสองคนนี้
La même année que moi, donc.
Et j'ai même été.
สองคนนี้หัวควันข่อยพี่น้อง
Ouais.
Ah bah maintenant, faut aller me faire marrer, c'est comme une merde. Son gamin, il en avait jamais rien.
Madame Gio, relax.
T'as pris pour madame les poissons?
Ouais.
Ah, t'as déjà pris?
Madame Mur et les poissons.
อะไรลูนะ
Mais avant, il n'en a jamais rien eu.
มาหน่อยพี่น้อง เรียกหนาเลยล่ะมาหน่อย Des baleines.
Madame Gio, l'enclume.
Arrête.
Madame Gio, l'enclume qui nage. Et il y a une baleine qui arrive derrière. Qui arrive derrière Madame Gio.
J'ai dévié.
Et il y a l'enclume et la baleine.
Non, non. Je veux dire, quand il faisait les canicules, on était dedans. Hein.
Ah ouais.
Ouh, c'est déjà mieux, hein.
Ah ouais, t'as vu?
Et t'as vu un peu?
T'as vu comment elle a fait des progrès?
Ouh, ça c'est une enclume moderne.
T'as vu?
Vas-y, refais dans l'autre sens.
Laisse-lui reprendre son souffle. Hein.
Ah bah. Ouh là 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 là.
T'as vu ça?
Ouh là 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 là, elle nage bien.
Faut la féliciter, hein.
Qu'est-ce qu'elle nage bien, Césine, Madame Gio. Ouh là là, c'est beau.
Ça?
Oh. Puis sur le dos?
J'arrive pas encore.
Ah bon.
Mais déjà, ça, c'est déjà bien, hein.